ร้านอาหารคุ้มท่าช้าง เชิญสัมผัสบรรยากาศสบายๆสไตล์ริมคลองยามค่ำคืน นั่งฟังเพลงเก่าๆ เพราะๆ อาหารอร่อยและอาหารพื้นบ้านหลากหลายเมนู ร้านอาหารคุ้มท่าช้าง มีห้อง วี ไอ พี รับรองลูกค้าที่ต้องการแบบส่วนตัว เหมาะสำหรับพบปะสังสรรค์เป็นครอบครัวหรือหมู่คณะ ราคาเป็นกันเองเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาทุกวัน คุ้มท่าช้าง อยู่ติดคลองวังวัว ใกล้ศาลปกครอง และอสมทนครศรีธรรมราช สำรองจองโต๊ะได้ที่ ศูนย์ เจ็ด ห้า สาม เจ็ด แปด หนึ่ง ห้า ห้า หรือ ศูนย์ แปด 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 เจ็ด สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า โดยเสี่ยป้อม คุณณัฐิพงศ์บุรพธานิน คุ้มท่าช้าง สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมาโนชเสนพงศ์นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราช ร่วมกับเทศบาลนครนครศรีธรรมราช โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ชวัฒน์เสนพงศ์นายกเทศมนตรีนครนครศรีธรรมราช ขอเชิญชมและเชียร์การแข่งขันเซปักตะกร้อ สิบสอง นักษัตรอาเซียนแชมเปี้ยนชิพ สองพันสิบหก สิบเจ็ดถึงสิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ สนาม ดี พี สเตเดียม เทศบาลนครนครศรีธรรมราช พบกับทีมชาติไทยและทีมนานาชาติ สโมสรกีฬาต่างๆ หนึ่งปีมีครั้งเดียว ห้ามพลาด เซปักตะกร้อ สิบสอง นักษัตรอาเซียนแชมเปี้ยนชิพ สองพันสิบหก
เทศบาลนครนครศรีธรรมราชร่วมกับสมาคมกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชขอเชิญชมและร่วมการแข่งขันฟุตซอลเดือนสิบเทพไทยครับครั้งที่สิบสองมหกรรมการแข่งขันฟุตซอลที่มีทีมเข้าร่วมการแข่งขันมากที่สุดในประเทศไทยชิงเงินสดและถ้วยรางวัลเกียรติยศจากพระท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะณสนามฟุตซอลดีพีสเตเดียมเริ่ม ยี่สิบ สิงหาถึง สิบ ตุลาห้าเก้าประธานจัดการแข่งขันนายพงศินเสนพงศ์รองนายกเทศมนตรีนครนครศรีธรรมราช
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับกีฬาเมืองคอนทางจานส้ม ไอ พี เอ็ม ช่องโชว์ใต้ครับผมจรัญ อินทพุทธิครับ
ผมยุทธการรัตนมาศครับ
ครับเราสองคนจะมาทำหน้าที่ในการนำเรื่องราวดีๆเรื่องของกีฬา โดยสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับมานำเสนอมาฝากมาบอกแล้วก็ในช่วงของ สกู๊ปพิเศษหรือในช่วงของกีฬาเด่นคนคอนท่านก็จะได้รับชมอย่างต่อเนื่องนะครับ เรื่องราวของกีฬาครับไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันกีฬาภายในของแต่ละพื้นที่
ครับ
คุณยุทธการครับ ที่เด่นๆก็คือที่เทศบาลตำบลกระปาง
ครับ
นั้นใช้ ค่ายเทพสตรีที่ทุ่งสง
เป็นค่ายทหาร
เป็นการจัดการแข่งขันเดี๋ยวรายละเอียดจะมาคุยกันนะครับในส่วนของ กีฬาที่น่าสนใจก็คือการแข่งขันกีฬาของ สถาบันพละศึกษานะครับซึ่งจัดขึ้นที่จังหวัดกระบี่นะครับก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจตัวแทนสมาคมกีฬาของจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ไปร่วมเป็นกรรมการไปร่วมสังเกตการณ์เพื่อจะนำมาใช้พัฒนากีฬาของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับและแน่นอนนะครับเรื่องราวที่ มีทีมฟุตซอลมากที่สุดในประเทศนะครับเรื่องของฟุตซอลเทพไทยคัพนะครับซึ่งเริ่มไปแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนะครับตอนนี้ก็มาถึงช่วงเกือบท้ายๆแล้วนะครับเพราะว่าแน่นอนครับวันที่ สาม กันยายนนั้นเป็นการที่เราจะมาสู่รอบของ ไฮไลท์สำคัญตัดเชือกสำคัญนะครับและก็แน่นอนนะครับอาจจะมีความคืบหน้านะครับกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่
ครับ ครับ
สามสิบสาม คัดเลือกภาคสี่นะครับหรือภาคใต้ที่มีความคืบหน้านะครับในส่วนอะไรต่างๆเพราะว่าทางนายกสมาคมทางเลขาธิการสมาคมก็ได้ไปประสานงานกับทางผู้ว่าการจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับในการเตรียมความพร้อมเรื่องของการเป็นเจ้าภาพการคัดเลือกนะครับเราเริ่มที่ข่าวแรกครับการแข่งขันกีฬาภายในเทศบาลตำบลกระปางครับคุณยุทธการครับ
กีฬาแข่งขันเป็นกีฬาของเทศบาลนะครับ ได้ร่วมกับโรงเรียนกีฬาในสังกัดเขตเขตเทศบาลนะครับ การแข่งขันกีฬากรีฑากระปางเกมครั้งที่ สิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ครับ ที่เทศบาลตำบลกระปางเป็นผู้จัดนะครับ อยู่ที่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช เทศบาลตำบลกระปางร่วมกับโรงเรียนในสังกัดได้แก่โรงเรียนวัดกระโสม โรงเรียน บ้านพูน โรงเรียนราชประชานุเคราะห์หก โรงเรียนบ้านคลองตูก โรงเรียนวัดอินทารามสงเคราะห์ ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ สนามกีฬาค่ายเทพสตรีศรีสุนทร อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีท่านทศพรจันทรประวัติ นายอำเภอทุ่งสงเป็นประธานในพิธีเปิดนะครับ นายทรงยศกรุณานายกเทศมนตรีตำบลกระปางเป็นผู้กล่าวรายงาน บรรยากาศ ที่ท่านได้เห็นตามในภาพนะครับ ก็เป็นไปด้วยความสนุกสนาน ความรักความสามัคคีนะครับ ตั้งแต่การแข่งขันระดับยุวชน เยาวชนประชาชนนะครับ การแข่งขันครั้งนี้ก็ประสบความสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ ท่านนายกเทศมนตรีท่านทรงยศกรุณาที่ได้จัดการแข่งขันกีฬาให้กับ เยาวชนและประชาชนในพื้นที่ของท่านด้วยครับ
ครับก็เป็นการเก็บมาฝากเก็บมาเล่าให้ฟังนะครับกับปางเกม
ครับ ครับ
สนุกสนานนะครับมีหลายโรงเรียนนะครับมีเยาวชนมี
ครับ
ภาคส่วนของส่วนท้องถิ่นนะครับโดยเฉพาะเทศบาลตำบลกระปาง
ครับ ครับ
ก็ไปสนับสนุนเต็มที่
ครับ เทศบาลตำบลกระปางเนี่ยอยู่ ติดเขตรอยต่อระหว่างจังหวัดนครศรีธรรมราชกับอำเภอจังหวัดตรัง
กับตรัง อ่ากับตรังแล้วก็แน่นอนก็เป็นบรรยากาศหนึ่งเพราะว่าเราจะไปเก็บหมดนะครับทุกพื้นที่ที่มีการแข่งขันกิจกรรมดีๆนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ในเรื่องราวของ ข่าวที่น่าสนใจนะครับนั่นก็คือเรื่องราวของ การแข่งขันกีฬาของสถาบันพละศึกษานะครับ
ครับ
เรื่องราวที่มาที่ไปจัดที่ไหนอย่างไรครับตอนนี้คุณสการครับ
ตอนนี้ก็การแข่งขันกีฬาสถาบันกรมพละศึกษาแห่งประเทศไทยนะครับ จัดขึ้นระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับ เป็นการจัดแข่งขันโดยสถาบันพละศึกษาวิทยาเขตศรีสะเกษนะ เป็นเจ้าภาพในการจัด
อืมครับ
แต่ว่าสถานที่จัดเนี่ยจัดที่วิทยาเขตกระบี่นะครับ ซึ่งสโลแกนในการจัดการแข่งขันครั้งนี้ใช้ชื่อใช้สโลแกนคำว่ากีฬาสร้างมิตรภาพสู่สากลนะครับ ซึ่งการแข่งขันกีฬาของสถาบันการพละศึกษาแห่งประเทศไทยเนี่ยเราได้ส่งกรรมการบริหารสมาคมของเราไปร่วมสังเกตการณ์
ครับ
ไปร่วม
และเป็นกรรมการด้วย
เป็นกรรมการตัดสิน
คุณนราภิรมราม
นาราภิรมารามท่านสมมาตรนวลขาวนะครับ
ครับ อืมครับ
วันนี้ก็
ตา ตะกร้อผู้เชี่ยวชาญตะกร้อผู้เชี่ยวชาญแบดมินตัน
ครับ เบนตัน แล้วก็วันนี้ก็มีทางดรสืบพงษ์จินดาพล
ครับ
อุปนายกสมาคมกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ไปร่วมในการสังเกตการณ์ด้วย
ครับ ก็เป็น ถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการจัดการจัดการระบบพละศึกษาครับ
ครับผมการไปดูงานการไปสังเกตการณ์การไปตัดสินก็จะได้นำประสบการณ์แล้วก็เทคนิคต่างๆมาปรับใช้กับ แข่งขันการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ
ครับ
คัดเลือกภาคใต้ที่บ้านเราคือจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
อืมครับนั่นคือสิ่งที่น่าสนใจมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกข่าวหนึ่งนะครับคือหลังจากที่ แฟนกีฬานะครับแฟนกีฬาของจังหวัดนครศรีธรรมราชได้ติดตามเรื่องของเซปักตะกร้อสิบสอง นักสัตว์อาเซียนแชมเปี้ยนชิพ สองพันสิบหก นะครับประเภทเยาวชนนะครับอายุ สิบสอง ปีนะครับซึ่งเคยนำมาออกรายการกีฬาเมืองคอนนะครับแล้วก็ทำสกู๊ปข่าวนะครับ สำหรับความคืบหน้านะครับเป็นที่น่ายินดีว่าโรงเรียนวัดสระแก้วนะครับได้เรียกว่าได้ทำสถิติใหม่
ครับ ครับ triple แชมป์ครับ
อ่าสามแชมป์
สามแชมป์ครับก็เป็นการแข่งขันเซปักตะกร้อของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั่วประเทศเมื่อวันอาทิตย์ที่
อ่าสามแชมป์
ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมาครับที่ใช้ชื่อว่าโอเบกยังตะกร้อ
อืม
สองพันสิบหก นะครับ แข่งขันที่สมุทรปราการนะครับ ปรากฏว่าแชมป์ สิบสอง ปีชายได้แก่ทีมตะกร้อโรงเรียนชุมชนวัดสระแก้ว
วัดสระแก้วครับอ่าครับ
อีกแล้วครับอาจารย์ครับอีกแล้วหลังก่อนหน้านี้ก็ได้แชมป์
อืม
รีโวครับ
อ่าของโตโยต้า
สองพันสิบหก ครับแล้วย้อนไปก็เป็นแชมป์
ครับ
สิบสอง ปีของกรมพละศึกษา
อืมครับและก็ล่าสุด
นะครับ ก็แชมป์
ของ
โอเบกยังตะกร้อ สองพันสิบหก ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาร่วมกับไทย
อ๋อ
พี บี เอส นะครับจัดกัน
อ๋อของ เอ่อสพท
สปทครับ
เอ่อสำนักงานเอ่อเขตพื้นที่การศึกษานะครับ
ครับได้แชมป์หมาดๆครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับนักกีฬาแล้วก็ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านด้วยสุดยอดจริงๆครับ
ครับ ครับ อืมก็ไม่เสียทีนะครับที่ได้รับแรงหนุนนะครับจากสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดท่านนายกมาโนชเสนพงศ์นะครับบอกว่าเต็มที่
ไม่เสียทีครับ ครับ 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 ครับ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือมาเรียกว่ามาขอคำแนะนำ
ครับ
นะครับแล้วก็ได้รับ ได้รับกำลังใจ
ครับ
นะครับ
ก็อย่างที่บอกท่านผู้ชมมาตั้งแต่ข่าวที่แล้วนะครับว่า ทีมตะกร้อของชุมชน โรงโรงเรียนชุมชนวัดสระแก้วโรงเรียนสำนักไม้เรียนมาสังกัดขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช
วัด ครับ
ได้ชิงชนะเลิศกับทีมโรงเรียนโคกโพสถิต
โอ้โคโพสถิตลานสกาครับ
อำเภอลานสกาซึ่งเขาส่งในนามเทศบาลลานสกานะครับ
ครับ
การแข่งขันก็ปรากฏว่าสูสีคู่ขี้มาก
อืม
ที่สูสีคู่ขี้เพราะว่าแชมป์เดิมเนี่ยไปติด
อืมอืม
ส่วนสมาคมกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชเองเราก็พยายามจัดหาแมตช์การแข่งขันให้เด็กๆนั้นประลองฝีมือทำให้พัฒนาการแข่งขันไปได้อีก
ครับ อืม ครับ
ถือว่าก้าวหน้ามากอาจารย์
อ่าน่าสนใจทีมชายมาไกลแล้ว
ครับ ทีม
อ่าหลังจากที่เราเชิญโรงเรียนชุมชนวัดสระแก้วมาบอกว่า
ครับ
ถ้าทีมหญิงต้องการให้สนับสนุนส่งเสริมก็ยินดี
ครับ
นะครับทีนี้ในส่วนของการแข่งขันตะกร้อซึ่งแน่นอนว่ามีสี่รายการสำคัญนั่นก็คือการแข่งขันตะกร้อลอดห่วงไทยนะครับซึ่งแข่งขันไปแล้วเมื่อ
แข่งไปแล้ว
สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิงหาคมช่วงนั้นตรงกับวันแม่
ครับ ครับ
นะครับก็มีการแข่งขัน สิบเก้า ทีม
ครับ
บรรยากาศย้อนหลังเป็นยังไงตอนนั้นที่ไปชมไปให้กำลังใจ
วันนั้นก็บรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคักครับความสนุกสนานความรักความสามัคคีเพราะช่วง
อืม ผู้ชมเป็นยังไงลอดห่วงไทยตอนหลังกลับมาคึกคักคลายบรรยากาศของความตึงเครียด
ใช่ครับเพราะว่าวันนั้นเป็นวันแม่ด้วยวันแม่แห่งชาติสิบสอง
อืม
สิบสาม สิบสี่ก็ แข่งกันด้วยสนุกสนานครับ
ครับ อืม
เชียร์กันบ้างหยอกล้อไปบ้างนะครับ
ครับ
เราแต่ก็ระหว่างไทยเนี่ยถือว่าเป็นบรรยากาศแบบไทยๆ
ครับ
<laughs> ครับผม
ก็ดีมากนะครับส่วนประเภทเยาวชนนะครับซึ่งล่าสุดก็คือ
ครับ
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด สิงหาคมซึ่งเราได้คุยไปแล้วแต่ว่ามียี่สิบสี่
ครับ ครับ
ทีม
ครับ
กว่าจะมาเป็นโคกโพสถิตกับไม้เรียบเนี่ย
ครับ
ติดตามแล้วแต่ละทีมนี่ผ่านผ่านผ่านทีมหินมาเป็นยังไงบ้าง
ก็ มีการแบ่งสายก็กว่าจะผ่านมาได้ก็ไม่ไม่ธรรมดาอาจารย์
เพราะยี่สิบสี่ ทีม
ใช่ครับไม่ธรรมดา
อืม
ไม่ธรรมดาสี่สี่สายแบ่งกันสี่สายนี่แข่งกันแต่ละสายเอามาไขว้กันเอาที่หนึ่งที่สองแต่ละสายมาไขว้ไขว้ไขว้กันจนถึงเข้ารอบรองและรอบตัดสิน
ครับ อืม ครับอืม
รอบชิงชนะเลิศครับ
ครับแม้ว่าเงินรางวัลจะไม่มากนะครับประมาณ
ครับ
ห้าพัน บาทพร้อมกับถ้วยเกียรติยศนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งโคกโพสถิตของอำเภอลานสกาและก็สำนักไม้เรียบของ
ครับ ครับ ครับ
จุฬาภรณ์แต่ว่าส่งในนามขององค์การบริหารส่วนตำบลองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะ
ครับ ครับผม
ส่วนจังหวัด นครศรีธรรมราชนะครับ
แล้วก็ทีมอันดับ
ก็รองรองนี่ได้ สามพัน นะ
ครับ
อ่า สามพัน ชนะเลิศได้ ห้าพัน บาทนะครับทีนี้
ครับ ทีมทีมที่ทีมที่สามมีด้วยครับอาจารย์ครับมีทีมเทศบาลตำบลลานกาแล้วก็ทีมวัดโรงเรียนวัดเท่าโคตรจากเทศบาลเมืองนะเทศบาลนครนครศรีธรรมราชด้วย
ในในส่วน ในส่วนทีมต่อมา ครับ อ่ารองอันดับสอง
อันดับสองสองทีม
มีสองทีมนะครับก็มีเทศบาล
ครับผม
ลานสกาเทศบาลตำบลลานสกากับโรงเรียนวัดเท้าโคตรอันนี้ได้ทีมละ สองพันบาท
สองพันครับผม
นะครับก็เป็นบรรยากาศที่ดีในส่วนของ
ครับ
เอ่อกีฬาที่ยังเหลืออยู่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง สิบสอง นักษัตรอาเซียนแชมเปี้ยนชิพ สองพันสิบหก เนี่ยมันมีอยู่สองรายการซึ่งถือว่าจะสนุกสนานตื่นเต้นมากน้อยแค่ไหนก็คือในเรื่องของวอลเลย์บอลเอ่อขออภัยครับในเรื่องของตะกร้อลอดห่วง ไทยกับตะกร้อลอดห่วง
ตะกร้อวงตะกร้อวง
สากล ตะกร้อวง
ครับผม
ตะกร้อวงนะครับที่สนามหน้าเมืองนะครับก็จะเริ่ม
ครับ สัปดาห์หน้าสัปดาห์หน้าครับผม
นะ ในในในช่วงของกันยายน
ครับผม
นะครับเป็นลอดห่วงไทยกับ
ตะกร้อวง
ตะกร้อวงนะครับทีนี้ในส่วนของไฮไลท์สำคัญนะครับนั่นก็คือเซปักตะกร้อโอเพ่นนานาชาตินะครับก็แน่นอนตอนนี้มีทีมชาติไทย
ครับผม ครับ
มาเลเซีย
ครับ
ลาวพม่าเวียดนามญี่ปุ่น
ครับ ครับ
และทีมสโมสร ของของไทยเราที่เป็นสโมสรชั้นนำ
ครับ
นั่น สิบเจ็ด สิบแปด กันยายน อืม
เป็นไฮไลท์
แสดงว่าตอนนี้ ที่ทางเลขาไปติดตามไปประสานงานกับคุณนราภิรมย์อารามเป็นยังไงบ้างหลังจาก ในในประเภท แรกประเภทสองเสร็จไปแล้วเนี่ยทางคุณนราภิรมย์ว่าไงบ้าง
เหลืออีกสองประเทศเหลืออีกสองประเภทก็ประสบความสำเร็จครับ
อ่า ครับ
เป็นเพราะว่าเป็นนโยบายของการกีฬาประเทศไทยพอดีพอดีเลยครับที่ผมไปร่วมประชุมมาเนี่ย
อืม ครับ
ก็บอกว่าเราเนี่ยจัดการแข่งขันให้มากที่สุดในจังหวัดของเราเนี่ย
ครับ อืม
เพื่อเพิ่มแมตช์การแข่งขันเพื่อให้เด็กเยาวชนเนี่ยได้เยาวชนเนี่ยได้
ครับ
มีประสบการณ์นะครับ
ครับ
แล้วก็การแข่งขันเซปักตะกร้ออีกสองรายการที่เหลือในสิบ สิบสองนักสัตว์อาเซียนแชมเปี้ยนชิพสองพันสิบหกในสองรายการที่เหลือก็ต้องให้ท่านผู้ชมได้ติดตามชมด้วยนะครับ
อืม ครับเพราะว่าน่าจะเป็นการจัดตะกร้อที่คล้ายๆตะกร้อลีกนะครับ
ครับ
ที่ ภาคใต้จัดเป็นครั้งแรก
ครับ
และก็ถ้าได้รับการอุดหนุนได้รับการส่งเสริมได้รับความนิยมชมชอบก็คงจะ
ปีหน้า
จัดต่อโดยสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับก็จะดำเนินการต่อนะครับมาถึง
มีนะ ครับ
รายการแข่งขันที่สำคัญที่หลายคนให้ความสนใจนะครับนั่นก็คือฟุตซอลเดือนสิบ ที่เรารู้จักกันในนามเทพไทยครับนะครับครั้งที่
สิบสองครับ
สิบสอง แล้วนะครับแสดงว่ากว่าจะมาถึงสิบสองเนี่ยที่จริงต่อโต้งเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญเดี๋ยวในช่วงเบรกหลัง
ครับ ครับ
นะครับในช่วงเบรกหลังเนี่ยต่อโต้งจะนำรายละเอียดทั้งหมดนะครับว่าตื่นเต้นมากน้อยแค่ไหนสนามแตกไม่แตกนะครับเป็นยังไงบ้างแต่ว่าในส่วนของการเริ่มแข่งขันนี่เราเริ่มไปแล้วตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคม
ครับ ครับ
อืมซึ่งเป็นการแข่งขัน เรียกว่าเข้าสู่วันที่เก้า
ครับ
อ่าวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยวันที่เก้าเข้าไปแล้ว แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยจะเริ่มต้นวันครั้งที่สิบครั้งที่สิบสองนะครับ สำหรับการแข่งขันครั้งนี้เป็นครั้งที่สิบสองปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับเรียกว่าเข้มข้นนะเข้มข้นแล้วก็มีนักกีฬาผู้เข้าชมการแข่งขันมากขณะนี้อยู่ในการแข่งขันรอบแรก
ครับ รอบแรกครับ
ที่รอบแรกเพราะว่าทีมเยอะเหลือเกิน
ครับ
ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าทีม
ครับผม
อืม
ร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบหกทีม
โอ้สองร้อยห้าสิบหกนะครับโอ้เยอะมากนะครับทีนี้เมื่อการแข่งขันรอบสองนะครับก็จะมีความเข้มข้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ สิ่งที่สำคัญนะครับ คุณยุทธการได้มีโอกาสเข้าไปร่วมเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เป็นยังไงบ้าง
ครับ ยี่สิบเก้า ก็ไปร่วม ชมการแข่งขัน
อืม
รุ่นประชาชน
โอ้ครับ
รุ่นประชาชนเนี่ยช่วงค่ำๆเนี่ยจะเป็นรุ่นประชาชนช่วงกลางวันจะประเภทเยาวชน
อืม
ครับ รุ่นประชาชนนี่ก็เป็นระดับมืออาชีพ
ครับ
ที่นักเตะเนี่ยทั่วประเทศไทยหรือว่าทั่วภาคใต้เนี่ย
อืม
มาประลองกันที่สนามนี้
ครับ
ก็ชมการแข่งขันไปด้วยช่วงพักเบรกก็ได้มอบของรางวัล
อืม
จับฉลากรางวัลแก่ผู้โชคดีที่ผู้ผู้เข้าชมนะครับเป็นรางวัลจาก
โอ้ครับมีเด้อมีรายการเสริม
มีด้วย มีรายการเสริมมีการแจกรางวัลทุกวันครับ
ครับ ครับ
รางวัลนี้ก็ ท่านนายกมาโนชเสนพงศ์นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชได้สนับสนุนไปเพื่อมอบให้กับ
อืม โอ้โปรโปรโมชั่นกีฬา
โปรโมชั่นกีฬา
<laughs> ครับ
<laughs> มีมีหลายอย่างรางวัลมีหลายอย่างครับผมก็
อืม ก็ก็เป็นรางวัลที่มอบให้กับผู้ที่มาชมและเชียร์
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นทุกคนที่ชมและเชียร์มีโอกาส
มีกว่าได้
อ่า
เราอาจจะเรียกมารับรางวัลอาจจะคนผมยาวมารับรางวัลหน่อย
อืม
คนผมสั้นสุดมารับรางวัลคนนุ่มลูกมารับรางวัลรางวัลวันนี้ง่ายๆครับอาจารย์นะหรือใครมากับพ่อกับแม่มารับรางวัล
อืม อืม ครับ
นะก็ ถ้ายิ่งชวนครอบครัวไปรวมด้วยก็โอกาสได้รับรางวัลมากยิ่งขึ้นครับ
อืมก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีเพราะฉะนั้นที่ที่เหลือในรอบที่สองหรือ ในช่วงชิงชนะเลิศนะครับก็ต้องขอเรียนเชิญนะครับใครที่สนใจกีฬาฟุตซอลนะครับเล่นจริง
ครับ เล่นจริง
อ่าไม่มีออม
ไม่มีออมเต็มที่ครับ
<laughs> ทุกรุ่นไม่มีออม
ครับ
อ่านั่นก็เป็นบรรยากาศนะครับแล้วก็รางวัลสำหรับผู้โชคดีนะครับ อ่าในส่วนของ อ่าแน่นอนนะครับคุณคณาพันธ์เคารพาพงศ์หรือต่อโต้งนะครับก็ถือว่าเป็นผู้ที่คร่ำวอดนะครับจัดมาถึงสิบสองครั้งไม่ใช่ธรรมดา
ครับ
อืมแล้วก็ข้อมูลนี่เรียกว่าพูดปั๊บเนี่ยตาเห็นเลย
ไปเลย
นะตาเห็นก็คือ นึกย้อนหลังไปถึงครั้งที่สิบเอ็ด
ครับ
อ่า สิบเก้าย้อนหลังไปถึงครั้งที่หนึ่งได้
ครับ
นั่นแสดงว่าทำเรื่องนี้มาตลอดจนกระทั่งชำนาญ
ครับ
อืมเดี๋ยวก็จะได้พบตัวเป็นๆตัวจริงอีกครั้งหนึ่งว่าบรรยากาศปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนั่นคือภาพที่น่าสนใจและก็ สำคัญสำหรับการแข่งขันฟุตซอลเดือนสิบหรือเทพไทยครับครั้งที่สิบสองปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ ทีนี้มาดูเรื่องราวของความคืบหน้าของ กีฬาเยาวชนแห่งชาตินะครับ ซึ่งแน่นอนเราเป็นเจ้าภาพรอบคัดเลือกนะครับในวันที่ยี่สิบถึงวันที่ยี่สิบเก้าตุลาคม
ครับ
สองพันห้าร้อย ห้าสิบเก้า นะครับยังเหลือเวลาอีกประมาณเดือนเศษๆ
ครับ ครับ
นะครับ เพราะว่านับนับวันที่ สาม สี่ ที่เราออกอากาศไปเนี่ยเหลือเวลาอีกประมาณเดือนกับประมาณสิบวัน
ครับ
อ่าประมาณสิบกว่าวันนะครับแน่นอนว่าเราคัดเลือกภาคสี่ตอนนี้เรามองเรื่องอื่นก่อนมองเรื่อง การเป็นเจ้าภาพในเรื่องของสนามในเรื่องของ ในส่วนของการต้อนรับก่อนว่าเป็นยังไงตอนนี้ในการประชาสัมพันธ์ก่อน
สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยท่านนายกมาโนชเสนพงศ์ครับ
ครับ
เราเองเนี่ยรับผิดชอบเรื่องฝ่ายเทคนิคกรรมการฝ่ายเทคนิคกรรมการมีทั้งหมดสิบสามฝ่าย
อืม อืม
เราเนี่ยอยู่ฝ่ายเทคนิค หนึ่งในสิบสามฝ่าย
ครับ
ซึ่งฝ่ายเทคนิคเราเนี่ยต้องต้องเตรียมความพร้อมมากที่สุดเพราะเกี่ยวข้องกับนักกีฬาแล้วก็กรรมการต่างๆสนามกีฬาต่างๆมาก
ครับ อืม ครับ
วันนี้ก
เพราะว่าเทคนิคนี่เป็นเนื้อ
็ เป็นเนื้อเลยเป็นเนื้อ
<laughs> เป็นเป็นการแข่งขันเรื่องของ ประชาสัมพันธ์เรื่องของการเป็น เตรียมเป็นเจ้าภาพเนี่ยถือว่าเป็น เป็นแรงเสริมเป็นตัวประดับ
ครับ ครับ ตอนนี้จำนวนประเภทชนิดกีฬาที่เข้าร่วมแข่งขันก็ตกผลึกชัดเจนแล้วนะครับสนามแข่งขันเนี่ยลงตัวเรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับ อืม
ชนิดการแข่งขันทั้งหมดก็สามสิบห้าชนิดกีฬา
ครับ
สามสิบห้าชนิดกีฬาสามสิบห้าสนาม
อืม
แต่ก็มีพิเศษอยู่สนามหนึ่งตอนนี้ก็กำลังจะเปลี่ยนแปลงเดิมเนี่ยจะแข่งที่หอประชุมทุ่งท่าลาด
ครับ
นะครับอของเทศบาลนครนครศรีธรรมราช คาดว่าจะต้องย้ายมาจัดที่เทรนทรัล
อืม โอ้ประเภทอะไร
นครศรีธรรมราช
ลี
ประเภท
ลีลาศโอ้
ลีลาศ
ครับ
ให้ได้ท่านผู้ชมได้ได้ชมกันที่ลานฟลอร์ด้านล่างที่เขาจัดการแสดงอยู่แล้ว
อ๋อเหรอ ครับ อืม
นะครับ
น่าก็น่าจะได้บรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่ง
ระหว่างวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามคาดว่าจะเป็นวันนั้น
ครับ
การแข่งขันลีลาศก็ท่านผู้ชมที่มาเดินเที่ยว
อืม
ห้างเซ็นทรัลที่นครก็ได้แวะชมด้วย
ครับ นั่นแสดงว่าในเรื่องของ เอ่อ ลีลาศ
ครับ
อาจจะเป็น เอ่อ เรียกว่าสนามเซนสั้นนครศรีธรรมราช
ครับ
ส่วน เอ่อ สนามกอล์ฟ
ก็ที่
ถ้าที่ติดตามไปทำสกู๊ปแล้วมีความคืบหน้ายังไงบ้างสนามกอล์ฟที่จะใช้กองทัพภาคที่สี่
ตอนนี้สนามกอล์ฟ พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วนะครับเพราะว่าสนามกอล์ฟเนี่ยใช้ของสนามบินของกองกองทัพภาคที่สี่นะครับซึ่งพลตรีธีรฉัตรจินดาเงินเป็นประธานชมรมกอล์ฟนครศรีธรรมราชด้วยก็ได้ปรับปรุงสนาม
อืม ครับ อืม อืม
ให้สมบูรณ์เรียบร้อยแล้วใช้งบปรับปรุงไปมากพอสมควรอาจารย์ครับแต่เป็นงบของทางกองทัพภาคสี่ที่สนับสนุน
ครับ ครับ ครับ
ในการจัดเตรียมความพร้อมครั้งนี้
ก็
สวยงามมากๆเลยครับ
ก็ต่อไปเราจะได้ไม่เดินทางไกลถ้าเราแข่งขันที่นครศรีธรรมราชนะครับ
ครับผม ครับ
ไม่ต้องเดินไปที่สุราษฎร์
ครับ
อ่า โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คือพอเพิ่มหลุมปั๊บเนี่ยแน่นอนจาก เก้า เป็น สิบแปด เนี่ยเป็นสนามแข่งขันกอล์ฟมาตรฐาน
ครับ ครับนักกีฬาเยาวชนท่านใดที่อยู่ไม่ไกลจากจังหวัดนครศรีธรรมราชก็เชิญมาทดสอบสนามก่อนได้เลยก่อนที่จะลงสนามจริงๆครับตอนนี้สนามมีความพร้อมนะครับ
อืม ครับ อืม
ก็ขอเชิญชวนนะครับ
แล้วที่สำคัญคือ เอ่อ ผู้พันเวหา
ครับ
ซึ่งเป็นผู้พันกีฬา และก็เป็นผู้พันที่ประสานในเรื่องของ
พัน
เอ่อ สนามกอล์ฟเนี่ยยืนยันอ่าอ่า
พันโทเวหาอรุณสวัสดิ์ซึ่งเป็นกรรมการสมาคมกีฬาจังหวัดเราด้วย
ครับ ก็แน่นอนว่ายืนยันความพร้อม เพราะว่าเป็นผู้ประสาน
ครับ
เป็นผู้ที่ไปกำกับดูแลอยู่ในเรื่องสนามกอล์ฟโดยตรงนะครับ
ครับ ครับ
ในส่วนของงบประมาณนะครับ ที่ทางชมรมต่างๆที่นำเสนอเพื่อที่จะของงบมาจัดการแข่งขันเตรียมความพร้อมแข่งขันกีฬาเนี่ย คาดว่าจะได้บทสรุปในตอนไหนอย่างไรครับ
วันที่สิบวันที่สิบกันยายนสองพันห้าร้อยสิบเก้า
อืม
นี้ครับก็จะสรุปนะครับงบประมาณที่ชัดเจน เพื่อจะจัดสรรไปให้แต่ละฝ่ายทั้งสิบสามฝ่าย
ครับ
รวมถึงฝ่ายเทคนิค ซึ่งสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชรับผิดชอบด้วยครับ
อืม
ก็จะสรุปวันที่สิบนี้นะครับ
ครับ
ชมรมใดที่รออยู่ตอนนี้ก็ขอรอต่ออีกนิดนะครับวันที่สิบก็จะได้บอกงบประมาณที่ชัดเจนให้ท่านทราบ
อืม ครับ
ทั้ง ทั้งสามสิบห้าชมรมครับ
และในส่วนของการคัดเลือกซึ่งเรา เอ่อ ให้ชมรมแต่ละชมรมได้คัดเลือกเพื่อที่จะเป็นตัวแทนชมรมเข้ามาแข่งขันกับจังหวัดต่างๆ ตอนนี้ไปถึงไหนอย่างไรครับ
ก็ตอนนี้พร้อมหมดทุกชมรมแล้วในสังกัดสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชพร้อมทุกชมรมแล้วนะครับ
ครับ นี่คือบรรยากาศของการเตรียมความพร้อมกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบสาม นะครับหรือว่านคร
เมืองเมืองคอนเกมครับ
เมืองคอนเกมนะเมืองคอนเกมคัดเลือกภาคสี่ภาคใต้นะครับในช่วงนี้เดี๋ยวเราพักชมสิ่งที่ดีๆสักครู่นะครับแล้วก็หลังจากนั้นมาพบกับเรื่องของกีฬาเด่น
ครับ ครับ
ของคนคอนนะครับพักสักครู่ครับ
ครับ